จบรดปี 5 อยากจะเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อยังไง มาฟัง ในคลิปนี้หมูเซฟจะมาให้แนวทางกับทุกคนที่เรียนจบรดปี 5 แล้วนะครับ หากยูอยากจะเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อจากนายหรือนางสาวไปเป็นว่าที่ร้อยตรีเอาไว้แบบตอนรับปริญญาใส่ชุดขาวแล้วประกาศชื่อแม่งอย่างเฟี้ยวเลย
Yeah.
โดยคุณสมบัติเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่สำเร็จการฝึกนักศึกษาวิชาทหารปี 5 และมีคุณวุฒิในระดับปริญญาตรีหรือระดับอนุปริญญา เกรดต้องออกครบทุกวิชาแล้วนะสำหรับเอกสารหลักฐานในการขอแต่งตั้งยศก็มี ดังนี้
Okay, let's go.
1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. สำเนาวุฒิการศึกษา 4. สำเนาหนังสือประจำตัวแสดงวิทยาฐานะผู้สำเร็จการฝึกหลักสูตรนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 5 และก็สำหรับผู้ชายนะต้องเอาสำเนาสด8มาด้วย
Yes.
เอกสารอื่นๆถ้ายูมีนะเช่นหลักฐานการเปลี่ยนชื่อนามสกุล และก็คำสั่งแต่งตั้งยศนายทหารชั้นประทวน
Oh yes.
เมื่อเตรียมเอกสารครบแล้วยูก็สามารถไปติดต่อยื่นเรื่องได้ที่ศูนย์ฝึกประจำมทบที่ยูสังกัดอยู่ รวมถึงศูนย์การนักศึกษาวิชาทหารและหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนที่กรุงเทพอะเค
Okay.
สะดวกที่ไหนไปที่นั่น ก็จะใช้เวลาตรวจสอบและอนุมัติเนี่ยภายในประมาณ 90 วัน ยูสามารถติดตามและตรวจสอบได้ทางเว็บไซต์ของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนี้เลยนะ
Oh yes.
หรือที่เพจนี้ เมื่อได้รับอนุมัติแล้วนะ ก็เอาคำสั่งตัวนั้นนะไปที่อำเภอได้ทั่วประเทศเลยนะดำเนินการเปลี่ยนคำนำหน้าได้เลย
Wow.
If you have a question about how to be a soldier, just leave the comment so I can answer you later. Thank you for watching. Have a great day, everybody.